บอกเลยว่าฮิวแบบปรุปรัดปรุปรัดนะมันดึงแส้ยาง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 ยังไม่เสร็จอย่าเพิ่งมาเฮ้ยอย่าเพิ่งมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนะเฮ้ยอะไรนะเขาทำอะไรครับเขาทำอะไรของเขาครับเมื่อกี้ครับเขาบิงหรือเปล่าครับนั่นนเขาบิงไม่โดนนะครับนั่นน เอาแล้วครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม iDentity V อีกแล้วนั่นเองวันนี้ผมจะมารีวิว skin ใหม่ล่าสุดของ doctor หรือคุณหมอสาวใน skin ที่มีชื่อว่าผู้เสี่ยงโชคนั่นเองโดย skin นี้เอมิลี่จะสวมใส่ชุดสุดสวยสีแดงแปรดเหมือนคล้ายๆจะเป็นงาน gala dinner แต่จริงๆแล้วเนี่ยมองไปมองมาแล้วก็มองถึงชื่อชุดของเขาน่าจะกำลังจะเข้าคาสิโนมากกว่านั่นเองไอเทมประจำตัวของเขาที่เคยเป็นเข็มฉีดยาตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบเป็นเหมือนแก้วไวน์หรือว่าแก้วค็อกเทลนั่นเองเดี๋ยววันนี้เราจะเล่น skin นี้ทุกคนได้ดูถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลย และตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมที่เรียบร้อยแล้วนี่คือชุด skin ใหม่ล่าสุดของคุณหมอบอกเลยว่าสวยงามจับจิตจับใจมากๆใครอยากได้ก็ไปสุ่มในกาชาลูกล่าสุดแล้วกันผมยังสุ่มไม่ได้นะผมยืมไอดีน้องนิ้งมาขอบคุณไอดีจากน้องนิ้งด้วยมาเดี๋ยวเรามากดเครื่องกันหน่อยละกันแล้วระหว่างกดเครื่องเราก็ดูทางด้านของ skin ไปด้วยจะมีทางด้านของดอกกุหลาบลอยๆแล้วก็มีกลีบดอกไม้สีขาวลอยขึ้นมาผสมอยู่ด้วยนั่นเองเอาล่ะเจอ hunter แล้วมาแน่เจอกับเจ้ากวางป่า gamekeeper มาได้เลยมาดูนี่ step คุณหมอจะเป็นยังไงชุดไม่แดงไม่มีแรงจูงให้มันวางกับดักเดี๋ยวเราฉีกออกมาก่อนเอาหรือเปล่าเจ้ากวางแกจะเอาหรือเปล่าแกจะเอาหรือเปล่าล่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอกเลยว่าหัวโนแน่นอนจังหวะนี้ยึกยัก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 อ่ายาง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 ฮะนะเวียงแซ่นี่ต้องใช้มุมในการหลบแบบว่าดิจิตอลดิจิตอลมาเด้เวียงบ้าเฮ้ยยางยึกยักยางมันยังไม่เอามันยังไม่เอามานี่เฮ้ยมันวางกับดักแล้วพับไม้ก่อน เด็กมันจะเล่นว่ะเด็กมันจะเล่นว่ะขอส่วนหน่อยเด้ขอส่วนอุ้ยโดนหนึ่งทีเจ๋นะเจ๋นะ perk ที่เอามาเอา perk ล่างมาอย่างเดียวนะแล้วก็เอา perk เน้นฮิวเร็วทั้งหมดเลยขอฮิวหน่อยบอกเลยว่าฮิวแบบปรุดปราดปรุดปราดนะมันดึงแส้ยาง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 ยังไม่เสร็จอย่าเพิ่งมาเฮ้ยอย่าเพิ่งมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรนะเฮ้ยอะไรนะเขาทำอะไรครับเขาทำอะไรของเขาครับเมื่อกี้ครับเขาบิงหรือเปล่าครับนั่นนเขาบิงไม่โดนนะครับนั่นน มันตีอะไรของมันวะนะเฮ้ยเพื่อนไหวหรือเปล่าไหวหรือเปล่ารีบขนาดนี้ไม่มาเล่นตั้งแต่เมื่อวานละเฮ้ย เหยียบมาแล้วยังหาจังหวะฮิวอีกช็อตหนึ่งไม่ได้นะมันจะดึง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  โอเคสวยเอาหมุนไปหนึ่งทีสวยๆครับนั้นๆเอาหมุนสองทีเต็มกระบาลเลยหมุนรอบสองนี่คือโดนเต็มกระบาลเดี๋ยวหาที่ฮิวก่อนหมอมันจะฮิวเร็วนะเพราะมันฮิวทีละครึ่งนะครับแต่ว่าตรงนี้น่าจะไม่ทันว่ะเฮ้ย โอ้โหมาเร็วจังเลยล่ะครับผมมีไม้แผงหนึ่งวนก่อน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  เฮ้ยเฮ้ยมันไม่กลัวไม้แล้วเฮ้ยมันไม่กลัวไม้แล้วล่ะเฮ้ยอ้าวโดนดึงแล้วเฮ้ยโอ้โหเหมือนผมไปห่วงไม้เกิน แม่งเอ้ยถ้าเกิดพับไม้เนี่ยมันน่าจะฮิวเต็มไปแล้วนะหลายๆช็อตนะ ยังไงถ้าเกิดแบบว่าใครที่เป็น main หมอแล้วแบบดูแล้วขัดใจก็ขออภัยด้วยละกันผมไม่ค่อยได้เล่นนะหมอนะเดี๋ยวไปฝึกใหม่เดี๋ยวไปฝึกใหม่มาละมาละเพื่อนมาละเครื่องเสร็จสองเครื่อง แล้วก็อีกเครื่องหนึ่งได้โอ้จะเสร็จแล้วอีกเครื่องหนึ่งโอเคสามเครื่อง ยึกยักยึกยักยึกยัก ยังไงซิขอสวยๆเพื่อนขอสวยๆเพื่อน ขอสวยๆวัดเออดึงสวยอันตีสวยอันตีสวยมาก่อน มานี่เดี๋ยวขอฮิวแป๊บนึง เอาฮิวไม่ได้ชิบหายติดไถอยู่ติดไถอยู่ติดไถอยู่ยังไงซิเจ้าควางปูเจ้าควางปูไม่ห่วงแล้วนะครับไม้ไม้อะผมไม่ห่วงแล้วครับไม้ไม้อะครับผม มาตรงนี้มาเยอะตรงนี้มาเยอะระวังแส้ระวังแส้โซ่แสกุญแจมือโซ่แสกุญแจมือหลบแฟบเป็นแน่ไม่โดนหรอกปะโทรู้อยู่แล้วว่าเจ้าจะดึงนะมานี่มานี่มานี่ไม้เดิม ขอแอบเติมเลือดหน่อยได้ไหมโอ้โหเดี๋ยวมันประชิดไปไหมมันประชิดไปไหมโอเคมี forward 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 โอเค forward forward เดี๋ยวนะเหมือนมันวิ่งมาโดนมาโดนตีแบบว่าเมื่อกี้ ขอฮิวก่อนขอฮิวก่อนขอพักฮิวก่อนได้ไหมขอพักฮิวก่อนได้ไหมโอ้ยจาร่าแม่งเอ้ย ช้าไปหน่อยนึง forward forward โอ้โหความหวังมือบ้านเบรกแตกนู่น forward ทะลุไปยันแผงไม้ไม่โดนขอโทษน่าจะโดนนะน่าจะโดนนะยึกยักยึกยักยึกยักโดนแส้โดนแส้แบลมเข้าไปว่าแล้วจะบอกว่า forward ตั้งใจดีนะเบรกแตกไปหน่อยเบรกแตกไปโดนแผงไม้เลยเมื่อกี้โอ้โหหน้าเนื้อนี่หักไปแล้วนะ มีคนมาช่วยแล้วมีคนมาช่วยแล้วช่วยฉันด้วยช่วยหนูด้วยครับพี่ขาหนูไม่ไหวแล้วพี่โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเต็มเต็มเลยโอ๊ยเจ็บเจ็บจี๊ดขอไปให้สุดขอบฟ้าก่อนไม่ไหวแล้ว ไม่รู้ว่าจะเอาเวิร์ดหรือเปล่านะ เพื่อนมันจะไปช่วยเวิร์ดเอามันฮิวเวิร์ดไปแล้วโอเค เดี๋ยวเราไปล้มไกลๆก่อนเพราะว่าถ้าเกิดล้มไกลมันน่าจะไม่มาเอาละมั้งเออ ไปเพื่อนไปเพื่อนไปช่วยกันเลยไปช่วยกันเลยเดี๋ยวเรานอนอยู่เนี่ยเดี๋ยวเรารอรักษาตัวเองอยู่ตรงนี้แหละรักษาแผลใจตรงนี้ก่อน เออเอาวะเอา ร่วงอีกหนึ่งแต่ว่าน่าจะช่วยเวิร์ดทันนะ โอเคช่วยทันเฟสอยู่นะเพื่อนเล่นดีนะเกมเนี้ยเออเพื่อนเล่นดีอยู่ ช่วยมาแล้วช่วยมาแล้วช่วยมาแล้วเหลือสองเครื่องแต่ว่ามันมีเครื่องหนึ่งเหมือนจะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ forward ฉีกขวา gatekeeper เข้าซ้ายน่าจะรอช่วย เหมือนมันจะตาม forward ป่ะ โอเคเดี๋ยวเติมเลือดก่อนแป๊บหนึ่งเพื่อนมาเลยมาเลยมาเลยเดี๋ยวเราฮิวให้ forward แล้วก็ไป standby รอช่วย นี่นี่นี่คือหลอดมันจะฮิวเร็วนะเพราะว่าผมเอา perk heal เร็วมา แล้วก็ฮิวเพื่อนก็เร็วเหมือนกัน รู้สึกว่าจะยี่สิบหรือว่า สามสิบเปอร์เซ็นต์ นี่แหละฮิวเพื่อนเร็วขึ้นนะแล้วก็บวกกับ passive ตัวเองอีกที่ว่าถ้าเกิดมีหมออยู่ในเกมแล้วจะฮิวเพื่อนได้เร็ว เครื่องนี้มันเท่าไหร่วะ เพื่อนล้มแล้วนะ ได้เฟกครับตัววิปปิ้งคาวโอเคเครื่องเสร็จพอดีเก้าสิบเก้านะคาวไปเก้าสิบเก้าเอาชิบหายละเขากันโซหรือเปล่าวะผมลืมดูบรรลัยละ บรรลัยละงานเข้าละโอเคเดี๋ยวเราอยู่ในนี้ วันนี้เดี๋ยวช่วยให้บอกเลยว่าสบุยสบุยคลุยบุยบุยตุยตุยตุยฮะภาษาอะไรวะ ยังยังรอก่อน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 จังหวะนี้แหละจังหวะนี้แหละไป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 มันเผลอมันเผลอแล้วเจอกันมันเผลอแล้วเจอกันบล็อกหลังให้ทีนึงเฮ้ยขอไปด้วยขอไปด้วย forward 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 เออรอบนี้ forward ทำดีเว้ย forward ตัดสวยรอบนี้ forward ตัดสวยแล้วทำไมล่ะทำไมมันเปลี่ยนเป้าหมายมาเอาเราล่ะ เหมือนมันจะเอาเราเฮ้ยมันบิงด้วยเหรอเดี๋ยวนะเอาจริงเหรอบิงเลยอะนะเฮ้ยเดี๋ยวเพื่อนขอโทษมือลั่นขอโทษ sorry โอ้โหไม่เห็นว่าเพื่อนมันข้ามมามือมันกดไปแล้วเดี๋ยวผมกดหัวเพื่อนเอาจุดเครื่องอีกเจริญโพละงานเข้าอีกแล้วเฮ้ยเดี๋ยวขวาคุยกันก่อนคุยกันก่อนโอ้โห บักฆ่ามึง คือเพื่อนเราจุดถูกแล้วแหละ แต่ผมก็ไม่ผมก็ลืมคิดว่าเขาจะจุดตรงนั้นโอ้โหแตก แตกได้ดูทุก emotion ได้ดูทุกการกระทำได้ดูทุกการเคลื่อนไหวไม่ว่าจะเป็นการปั่นเครื่องการจุกการช่วยเพื่อนแล้วก็การบินสู่คฤหาสน์เดิมให้เพื่อนจะรอดหรอวะ เพื่อนจะรอดหรอวะน่าจะรอดสองได้นะ ไอ้เพื่อนแล้วนี่เฮ้ยมีไอ้นี่อยู่ Iron Dash อยู่ มี Iron Dash อยู่ Iron Dash อยู่ ตรงนั้นเขาขุดดินจริงๆไปอีกประตูน่าจะสวยกว่าป่ะเพื่อนตรงนี้มันเสี่ยงนะ เพราะว่ามันตาแดงถึงตาไม่แดงมันก็มันก็ตีได้อยู่ดีอ่ะ เออตรงนี้มันเสี่ยงนะเว้ยดูดิดูดิดูดิเสี่ยงนะน่ะเสี่ยงนะน่ะมี Iron Dash ก็เอาไม่อยู่เอ้า dash ผิดชีวิตเปลี่ยน dash ผิดชีวิตเปลี่ยนคือความผิดจริงๆนะโทษใครวะโทษผมนี่แหละเออผมแม่งเอ้ยไปแย่งหน้าต่างเพื่อนข้ามขอโทษถ้าเกิดมาดูเพื่อนมาดูย้อนหลังนี่ขอโทษจริงๆนะเออผมแม่งไปแย่งหน้าต่างเพื่อนข้ามโทษ อีกคนนึงน่าจะออกได้อยู่นะฝั่งนู้นอืม โอเคจบไปแล้วครับผมรอดสองแล้วก็แตกสองนะคะแนนเราเยอะที่สุดนะเออแต่เสียดายไม่รอดนั่นเองนี่ก็คือ skin ใหม่ล่าสุดนะฮะเป็นอะไรนะผู้เสี่ยงโชคหรือนักเสี่ยงโชคอะไรสักอย่างนะฮะของคุณหมอ doctor นะใครอยากได้ก็ไปสุ่มในลูกแก้วกาชาวันนี้ผมลาทุกคนไปก่อนละกันบ๊ายบาย see you ฮะ